ครับผมการเจาะเลือดนะครับสำหรับในฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะเราจะทราบถึงว่าสุขภาพสัตว์ในฟาร์มของเรานะครับมีสุขภาพเช่นไรนะครับ การเจาะเลือดนะครับเพื่อตรวจโรคหนึ่ง แล้วก็เพื่อเช็คสุขภาพสัตว์ โรคที่เราจะตรวจก็คือโรคบูซิโลบูซิโลซิสนะครับหรือแท้งติดต่อนะครับหรือแล้วก็จะเป็นโรคพยาธิเม็ดเลือดในสัตว์นะครับ สองโรคนี้มีความจำเป็นสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์อย่างยิ่งนะครับ แล้วนอกจากนี้การเจาะเลือดก็จะเป็นการเจาะเลือดเพื่อตรวจรับรองมาตรฐานฟาร์มเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับเพราะเราจะส่งผลเลือดเข้าไปตรวจนะครับสำหรับอายุที่เหมาะแก่การเจาะเลือดไปตรวจนะครับแพะต้องมีอายุประมาณ สี่ถึงหก เดือนเป็นต้นไปนะครับถ้าอายุน้อยกว่านี้นะครับแพะ จะได้รับบาดเจ็บนะครับเนื่องจากเส้นเลือดยังไม่สมบูรณ์พอนะครับแล้วก็ความถี่ในการเจาะเลือดไปตรวจสำหรับฟาร์มปลอดโรคนะครับก็คืออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับหรือในช่วงที่ก่อให้เกิดโรคนะครับ ก็คืออย่างน้อยก็ปีละสองครั้งหรือทุกๆหกเดือนนะครับครับผมต่อไปจะเป็นอุปกรณ์สำหรับในการเจาะเลือดแพะนะครับ อันดับแรกนะครับสิ่งแรกก็คือสลิงสิบ มิลลิลิตร นะครับ และต่อไปก็จะเป็นเข็มเบอร์สิบแปดนะครับ แล้วหลอดเก็บเลือดจะมีสอง สองอย่างนะครับจะเป็นอันดับหลอดแรกนะครับจะเป็นหลอดเก็บเซรั่มนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นหลอดเก็บเลือดนะครับที่ผสม อี ดี ที เอ นะครับสารป้องกันเลือดแข็งตัวนะครับ และต่อไปนะครับก็คือจะเป็นถุงมือนะครับ เราเจาะเลือดนะครับต้องใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับป้องกันเชื้อโรคนะครับ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับกับสำลีนะครับที่ใช้ในการฆ่าเชื้อนะครับ ระหว่างที่เราทำการเจาะเลือดนะครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการเจาะเลือดนะครับ ครับผมการเจาะเลือดนะครับหลังจากที่เราเตรียมตัวแพะสำหรับที่เราจะมาเจาะเลือดแล้วนะครับ ก็เราจะดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เราจะเจาะเลือดนะครับจะเป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับบริเวณใกล้หลอดอาหารนะครับ จะอยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของตัวแพะเลยนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเมื่อเราได้หาตำแหน่งเส้นเลือดเจอแล้วนะครับเราจะใช้ขั้นตอนแรกก็คือจะใช้สำลีนะครับชุบแอลกอฮอล์ นะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็จะทำให้เราเห็นเส้นเลือดได้ชัดขึ้นนะครับชัดเจนขึ้น เราจะทำการกดนะครับใช้มือกดเพื่อหาเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดบริเวณลำคอตรงนี้นะครับ กดเส้นเลือดมันก็จะนูนขึ้นมาเมื่อเส้นเลือด นูนขึ้นมาแล้วเราจะใช้เข็มนะครับเบอร์สิบแปดนะครับ ครับแล้วก็สลิงเบอร์สิบนะครับ ในการเจาะเราก็จะเจาะให้ขนานกับเส้นเลือดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะดูดออกมาประมาณ สิบมิลลิลิตร ของสลิงนะครับ แล้วก็นำไปใส่หลอดเก็บตัวอย่างนะครับ เพื่อทำการส่งตรวจต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการเจาะเลือดนะครับ แล้วเราก็จะไปดูกันว่ามันมีวิธีอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการเช็ดนะครับ ด้วยสำลีพร้อมแอลกอฮอล์นะครับ แล้วเราก็จะทำการกดหาเส้นเลือดนะครับ ครับใช้มือกดแล้วก็คลำบริเวณตรงคอนะครับ เมื่อได้เส้นเลือดแล้วนะครับ เราจะทำการเจาะเลือดโดยการใช้เข็มขนานกับเส้นเลือดนะครับ ถ้าเลือดเข้าแล้วนะครับ จะเห็นว่าเลือดวิ่งเข้าหัวเข็มนะครับ เราก็จะดูดมาประมาณ สิบมิลลิลิตร นะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเช็ดแผลอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับ ครับผมนี่จะเป็นเลือดที่เราเก็บมานะครับ ปริมาณ สิบมิลลิลิตร นะครับ เราก็จะทำการแบ่งใส่หลอดเก็บตัวอย่างของเราทั้งสองหลอดนะครับ จะเป็นหลอด อี ดี ที เอ แล้วก็หลอดเก็บเซรั่มนะครับ สองหลอดนี้นะครับ ครับผมเราจะทำการแบ่งเลือดออกเป็นสองหลอดนะครับ ที่เราใช้ในการส่งตัวอย่างนะครับเราจะได้หลอดเลือดมาสองหลอดนะครับ ที่เราแบ่งตัวอย่างมาใส่ไว้นะครับ หลอดแรกจะเป็นหลอดสีแดงนะครับ ฝาสีแดงจะเป็นการเก็บเซรั่มนะครับ เพื่อตรวจโรคแท้งติดต่อนะครับ หลอดที่สองจะเป็นฝาสีม่วงนะครับ เพื่อเก็บตรวจโรคพยาธิในเม็ดเลือดนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆนะครับ หลังจากเราได้แล้วนะครับ เราจะทำการแพ็คตัวอย่างนี้นะครับ ส่งตรวจนะครับ แล้วก็รอรับผลนะครับ ผลก็จะแจ้งให้เราทราบว่าน้องแพะของเรานะครับ มีสุขภาพเป็นเช่นไรบ้างนะครับ